ขอบคุณครับที่กดแชร์กดไลค์ให้นะครับ บางคนนี่กดให้ก่อนที่จะดูจบอีก <laughs> ต้องขอบคุณมากๆครับอ่ะและในรอบแรกครับเรามีเป็นภาษา Hunter เลยนะครับ เดี๋ยวเอา Anti-Mage ไปยืนหน้านิดหนึ่ง
Excited to lose.
จากก่อนหน้านี้ฮะคลิปที่แล้วเนี่ยเราเล่นเป็นทีม support นะฮะบอกตรงๆว่ามั่ว <laughs> แนะนำอย่าไปเล่นตามฮะเดี๋ยวแรงตกครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ2 Maiden ฮะโดน burn mana ไป1ตัวน่าจะได้ skill 1ตัว และ Anti-Mage ของเราก็น่าจะตายไปครับเรียบร้อยฮะรอบนี้ชนะ item ในรอบนี้ฮะมีเป็นเสื้อเกราะก็หยิบมาเลยแล้วกันนะครับ รอบที่2ครับดูตัวจากในกองนี้ก็มีแค่มีโป้เป็นภาษาโลกนะครับที่เหลือก็ไม่น่าจะไปทางไหนเดี๋ยวลองหาภาษาลองครับก็น่าจะเป็นภาษารกเนี่ยแหละฮะ มาครับรอบนี้ฮะเจอกับไร้หัวใจบีวิจิแลนดูแล้วน่าจะสู้ยาก Anti-Mage ดีแทงได้ไม่นานแน่นอนฮะเลือดมีน้อยใส่เสื้อเกราะให้ก็ยืนได้อีกนิดหนึ่งแต่ก็โอเคฮะระวังตัวกระจายกันแบบนี้ฮะลูน่าเนี่ยทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะฮะ damage ของลูน่ามันจะลดไปเยอะครับเพราะว่าไม่ได้วางตัวติดกันนะอ่ะตอนนี้ฮะอยู่ใกล้กันแล้วฮะ damage ของลูน่าเริ่มจะมีตอนนี้แทงเราก็ไม่มีซึ่งก็ไม่มี HP ด้วยแพ้ไป
I'll admit they're better than I thought.
ต้นเกมตอนนี้ผมก็จะยังไม่วางตัวติดกันแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะเสียเปรียบครับเจอทีม Knight ทีมลูน่าอะไรเงี้ยฮะมันก็จะโดน damage แบบกระจายกระจายนะหรือไม่ก็บิสเซนแบ็กอย่างเงี้ยฮะต้นเกมนี้ก็เป็นตัว damage ชั้นดีและตอนนี้ฮะไร้หัวใจผมมีถึง3ตัวนะครับแม็กนัทนี่น่าจะไม่ได้ใช้ฮะแบทไรเดอร์นี่ก็เช่นกันนะครับโอเควันนี้น่าจะได้ไปทาง Hunter แต่ Hunter อะไรนั้นเดี๋ยวดูกันทีฮะรอบนี้เราเจอกับอัศวินครับอัศวินขั้นหนึ่งนะฮะก็ใส่มาเป็น Chaos Knight มาพร้อมกับ Batrider แล้วก็ Storm Spirit ครับโอ้โหเจาะไม่เข้าแน่นอนฮะฝั่งเรามีแต่ Hunter ซึ่ง Hunter เนี่ยยังไม่ได้มีภาษาอื่นๆมาช่วยให้ตีง่ายเลยมีแต่เร็วอย่างเดียวฮะเร็วแบบไม่มี damage ครับก็แพ้ไปฮะ
I think I'm gonna like it in Whitespire.
เข้าสู่รอบที่4ฮะตอนนี้มี Windranger มาอีกตัวฮะก็ถ้าดูจากตัวเนี่ยตอนนี้อาจจะไปทาง Fallen ก็ได้ Rogue ก็ได้ไร้หัวใจแบบเต็ม steam ก็ได้แต่ที่ไม่ได้ตอนนี้ฮะคือตัวมันยังไม่2ดาวเลยสักตัว <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปไร้หัวใจสักขั้นหนึ่งก่อนฮะอยากให้พัดเนี่ยไปแท้งเดี๋ยวให้สาวๆฮะยิงฟรีไปแล้วรอบนี้ก็เจอกับ Shaman ครับเป็น Shaman Troll ฮะแล้วก็มี healer ขึ้นเป็นเลเวล4แล้วนะฮะจำนวนตัวก็มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ไม่น่าจะสู้ไหวฮะเพราะว่า Hunter ก็ไม่มีครับมีแต่ไร้หัวใจที่เจาะแค่ขั้นเดียวฮะมันทำอะไรได้ไม่มากฮะแล้วก็กำจัดไปได้1ตัวที่เหลือก็ไม่ไหวแล้วฮะ
We can't lose again.
ก็เดี๋ยวมาดู item กันฮะ item ที่น่าจะเหมาะกับ Hunter ครับไม่มี <laughs> ผมหา Desolator ฮะไม่ออกมาเลยครับ Armlet คงไม่เอานะฮะเราจะเอาไปใช้กับภาษา healer นะจากคลิปก่อนหน้านี้ทำไว้ถือว่าเด็ดมากเลยฮะสำหรับ Armlet ซึ่งจะเอามาใช้กับ Hunter ก็ได้ฮะแต่มันก็จะยืนได้ไม่นานนะ ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยจะได้ไปทางไร้หัวใจฮะแล้วดาวเรนเจอร์ครับมา 2 ดาวฮะเครมอไป รอบนี้เจอกับอัศวินฮะเมผสานชาแมนดูจากทีมที่เราเล่นฮะอาจจะแพ้ชาแมนนะถ้าเราจะไปทาง Vigilante ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไปแค่ Vigilante ขั้นเดียวแหละไม่งั้นนี่มังกรของชาแมนนี้น่าจะตีฟรีนะครับส่วนในรอบนี้ฮะมีอัศวินมาขั้นหนึ่งด้วยแบทไรเดอร์ใช้ skill บ่อยฮะโดนเจาะไปรัวๆเก็บไปได้ตัวที่2ฮะตัวไหนใช้ skill บ่อยก็จะแพ้ทาง Vigilante นะแต่ Vigilante ก็แพ้ทางตัวที่ไม่ได้ใช้ skill นะฮะอย่างหมาเนี่ยค่อนข้างที่จะตีฟรีในระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็แพ้ไปซึ่งท้ายเกมฮะมังกรก็ไม่ค่อยได้ใช้ skill เหมือนกันทำให้ Vigilante เนี่ยจะเป็นอะไรที่แพ้ทาง Shaman โคตรๆเลย เข้าสู่รอบที่ 6 ครับ วิธีแก้ก็น่าจะต้องเอา Vigilante ออก หรือไม่ก็เล่นแบบไม่เต็มนะฮะไปแค่ขั้นเดียวและที่เหลือเนี่ยจะไปทางไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะ รอบนี้เจอกับมนุษย์ครับมนุษย์นี่เป็นเวทแน่ๆและก็น่าจะไปทางสปิริตฮะ Earth 2ดาวแล้ว Maiden ก็2ดาวครับซึ่งสปิริตเนี่ยก็แพ้ทาง Vigilante นะเพราะว่าใช้ skill ปุ๊บก็หันปั๊บเลยนะฮะอาจจะไม่ได้ไปทำ Delta Slam ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย damage จัดแค่ไหนฮะส่วนในรอบนี้ไม่จัดเลยฮะเพราะว่าเขา2ดาวเยอะกว่าเรามีแค่ดาว Ranger ตัวเดียว Hunter ก็ยังไม่มีฮะแพ้ไป
Sorry about the last round, guys. I didn't mean to fight like Traxix.
แล้วก็มาเป็น Lich ครับกับ Windranger และดาวเรนเจอร์อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ผมดึงไลซิลเลอร์ครับเป็นตัวไร้หัวใจตัวที่5ฮะดึงมาไว้ก่อนครับยังไม่แน่ใจฮะตอนนี้พัดขึ้น2ดาวครับโอเคแหละตอนนี้2ดาวยกทีมแล้ว หลักๆตอนนี้ฮะเราจะ Hunter ฮะแต่ยังไม่เลือกนะว่าจะไปทาง Hunter อะไรครับเพราะว่าถ้าไป Hunter สายเจาะเกราะ full เนี่ยมันจะแพ้ทาง Shaman นะเพราะว่าฮีโร่สายเจาะเกราะที่เป็นภาษาไร้หัวใจเนี่ยมักจะมี damage เดี่ยวนะครับถ้าเจอกับตัวที่ลูกเยอะๆฮะไม่ไหวแน่นอนครับส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ Poisoner ชนะไปครับ
Well, that worked out well.
ที่ผมอยากไปตอนนี้ฮะก็อยากจะไปทาง Fallen ฮะอย่างน้อยถ้า Lich 3ดาวเนี่ย skill หมู่จะมี แล้วเราก็จะสู้กับ Shaman ได้ง่ายนะครับอ่ะส่วนในรอบนี้ฮะทำ Hunter ฮะใส่ Beastmaster ลงไป คิดว่าน่าจะดีกว่า Anti-Mage นะ เพราะอย่างน้อยครับ Beastmaster ใช้ skill ทีก็ปาขวานฮะทำ damage กระจายนะฮะใช้ไปก่อนนะฮะผมอยากจะเปลี่ยนเป็น Terrorblade มากกว่า เพื่อที่ว่าจะไปทาง Fallen ฮะส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ Shaman เชื่อมโหดฝั่งเขาเลเวล6แล้วฮะเรียกได้ว่าโคตรรีบเลยนะแต่ตัว 2 ดาวเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะถ้า late game เนี่ยไม่มีตัว 3 ดาวไว้แบกสักตัวมันก็จะสู้ยากครับอ่ะรอบนี้แพ้ไปฮะ
I don't believe in bad omens. We'll be fine.
เมื่อรอบที่แล้วก็มานะอาร์มเลตนะรอบนี้อาร์มเลตก็มาอ้าวโหไอ Desolator ไม่ออกมาเลยมาฮะรั้วเห็นว่ารั้ว OP เราก็จะเล่นรั้วนะฮะส่วนสเปรย์นี่ยังไงครับไม่รู้ใครฉีดฮะช่างมันครับ เข้าสู่รอบที่ 10ฮะเดี๋ยวเคลียร์ตัวกันหน่อยแล้วจะมาเริ่มสุ่มหาตัว 3 ดาวฮะตอนนี้เห็นว่ามี Shaman ถึง 3 ทีมเลยใจจริงเนี่ยไม่อยากจะไปทางฮาร์สเลตหรือเจาะเกราะสักเท่าไหร่ฮะแต่ถ้าตัวมาเยอะๆก็อาจจะยอมๆนะ
The way you
รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ฮะมีฟอร์เรนแล้วก็ไร้หัวใจ วันนี้มี Hunter 2ทีมฮะคือทีมผมแล้วก็ทีมนี้นะครับอาจจะมีการใช้ตัวซ้ำกันบ้างนิดหน่อยตัวแบกที่หลักๆจะใช้กันฮะก็ดาวเรนเจอร์กับเทเลเบตฮะซ้ำกันแน่นอนนะครับส่วนในรอบนี้ฮะฝั่งเราได้เปรียบในเรื่องของแท้งนะฮะมีพัด2ดาวซึ่งยืนได้นานกว่าชนะไปครับ มาดู Underlord กันครับ ตอนนี้ฮะมีอาร์เนซิสเป็นสาย damage นะฮะ ถึงแม้ว่าจะ counter Shaman ไม่ได้แต่ฮอปเกนมันก็ไม่ใช่สาย damage ฮะ จริงๆ อยากได้สาย damage เอา มาระเบิดลงมาแก้
Do try to make this quick. I have plans later.
Shaman นะฮะแต่เอาเป็นอาร์เนซิสละกันนะครับ ก็เพื่อที่ว่าจะเอามาขโมยตัวนั่นแหละ และก็เคยแพ้ Hunter ทีมรัวนะฮะ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นแบบที่เขาเล่นกัน ซึ่งผมคิดว่าจะไปทางฟอร์เล่นครับไร้หัวใจอาจจะค้างไว้แค่ขั้น 2 แล้วเราจะมาลองสุ่มตัวนะฮะเผื่อว่าได้ตัว 3 ดาวสักตัวหนึ่งครับอ่ะวิลเลนเจอร์ฮะ2ดาว 2 ตัวบิสมาสเตอร์อีกตัวหนึ่งวิลเลนเจอร์วันนี้ก็มาถี่ฮะผมว่า 3 ดาวแน่ๆครับบิสมาสเตอร์ผมไม่ปั้นนะเดี๋ยวชาร์เลเบต2ดาวครับก็จะเอาลงไปแทนฮะรอบนี้เจอกับชาแมนก็มีเป็นมีโป้ครับ2ดาวนะฮะ blink เข้ามาลูกๆนี้อย่างเยอะเลยนะครับซึ่งเป็นข้อเสียของ Hunter ฮะ Hunter นี่จะสู้กับทีมที่มีลูกๆเยอะยากหน่อยนะและตอนนี้ฮะเราได้หมาของเขามาครับไม่ได้ช่วยอะไรมากมายฮะแพ้ไป
Oh, hell.
เข้าสู่รอบที่ 11 ครับ โอ้โห มาแล้วอีกตัวหนึ่งวิลเลนเจอร์ และวิลเลนเจอร์ก็ 3 ดาว ก็มีผลทำให้เธอเนี่ยใช้ skill ปุ๊บจะอมตะนะฮะระหว่างที่ใช้ skill แล้วเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อฮะเผื่อว่าจะเจอลิส3ดาวไม่ก็วิลเลนเจอร์ไอ้ดาวเลนเจอร์เด็ก <laughs> สับสนละ รอบนี้ครับเจอกับสปิริตครับ จริงๆ ผมไม่ต้องทำดาวเรนเจอร์ 3 ดาวก็ได้ฮะ อาจจะขายทิ้งด้วยซ้ำฮะซึ่งเราเนี่ยจะไปเปลี่ยนกับมิลาน่าฮะ แล้วก็ทำภาษาไร้หัวใจโดยใช้ Shadow Demon แทนนะ ก็ได้เหมือนกัน เพราะยังไงเนี่ยเราก็ไปแค่ไร้หัวใจขั้น 2 ครับ ส่วนในรอบนี้ฮะชนะไปครับวิลเลนเจอร์ 3 ดาวก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย โดยเหตุผลที่ผมจะใส่ Shadow Demon แทน Drow Ranger นะฮะก็เพราะว่าเราจะมีปีศาจเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัวแบกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเทเลเบตฮะถ้าเทเลเบต3ดาวแทนวิลเลนเจอร์นะ ทำให้เกมนี้ฮะเราอาจจะไปเน้นปีศาจฮะไร้หัวใจอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ปีศาจนี้ก็ damage แรงอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องเจาะเกราะ
My sentries will strike you down.
ครับ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวินฮะอัศวินขั้นหนึ่งมี Legion Commander และตอนนี้แนวหน้าเราไม่ไหวแล้วฮะก็น่าจะหาตัวแนวหน้ามาแทนดี
Is our possess me?
กว่าอ่ะได้มาเป็น Chaos Knight ส่วน Legion ฮะมาตีใส่วิลเลนเจอร์ครับฆ่าไม่ตายฮะ
Your champion doesn't look like much.
HP ก็มีเยอะอยู่นิดหนึ่งถ้าไม่3ดาวก็อาจจะตายไปแล้วฮะส่วนในรอบนี้ก็ชนะไปครับ
Such blood will be spilt.
ไหนๆก็ไหนๆไม่เน้นไร้หัวใจก็เน้นปีศาจฮะเอาหมวกปีศาจมาให้ Windranger นี่จะโหดไหมฮะมาลองกันดีกว่า
Well, that was satisfying.
ตอนนี้ครับปีศาจของเรายังไม่เยอะนะฮะมันอาจจะไม่ได้โหดมากมายครับต้องรอดูในตอนที่ลง Terrorblade ไปแทน Beastmaster แล้วนะฮะส่วนในรอบนี้ครับผมว่าผมจะลง Vengeful ไปเพื่อให้ไปทำ skill ลดเกราะครับ อ่ะมีเป็น Spectre ฮะตอนแรกก็หยิบมาตอนนี้ก็คงจะต้องหยิบมาอีกครั้งอะ
Time to prove we're the best.
รอบนี้ครับเจอกับ Shaman ครับมีเป็นเหี้ยมโหดไร้หัวใจแล้วก็ healer มาดูครับว่า Windranger จะยิงเข้าหรือไม่ครับคือมันจะยิงไม่ค่อยเข้าเลยถ้าไม่ได้ใช้ skill นะ
There will be a massacre.
buff ปีศาจไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เมื่อกี้ใช้ skill ไปแล้วฮะก็แรงอยู่เหมือนกันและ skill รอบที่2กำลังจะมาแต่จะทันหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะลูกๆนี่บานเบอร์เลยครับงูที่ยิงฟรีฮะอย่างที่บอกไป Vigilant จะแพ้ทางพวก summoner ฮะตัวไหนที่แบบว่าไม่ค่อยใช้ skill เนี่ยจะยิงฟรีเลยครับและในรอบนี้ก็แพ้ไปฮะต้องลงปีศาจให้แรงกว่านี้ครับแบบ skill ปุ๊บนัดเดียวตายนัดเดียวตายนัดเดียวตายนะ <laughs> เข้าสู่รอบที่ 14 ครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงของการสุ่มตัว 2 บาทนะฮะ จะเจอค่อนข้างเยอะแต่ผมไม่สุ่มละ จะเร่งเวลไปตอนเลเวล 7 ฮะ แล้วก็ทำ Terrorblade ทำ Spectre และรอบนี้ฮะ เดี๋ยวลง Lich ไปแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะดีกว่าอย่างน้อยก็ได้เกราะป้องกันแล้วก็ได้ slow นะฮะ เมื่อกี้ใส่เป็น Vengeful คือลดเกราะแต่ยิงไม่ทัน <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ไร้หัวใจมีเป็น Fallen ครับ ฝั่งเขาไม่มี 3 ดาวนะฮะแต่ลงเป็นเวล 7 แล้วเจาะเกราะก็ขั้น2นะฮะฝั่งเราอาจจะยืนได้ไม่นาน สาร Fallen ก็มีฮะก็ทำงานทำให้แนวหน้าก็จะได้รับผลฮิวขึ้นมานิดหนึ่งฮะเมื่อ Fallen ตายแต่ตอนนี้ครับฝั่งเขาได้ Lich เราไปและเราก็ได้ Anti-Mage เข้ามาครับไม่ค่อยคุ้มกันสักเท่าไหร่น่าจะเอาตัวที่มี skill Anti-Mage นี่คือไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยฮะได้มาไม่คุ้มและตอนนี้ Windranger ตัวสุดท้ายครับฆ่า Drow Ranger ได้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย เข้าสู่รอบที่ 15 ฮะ Terrorblade ครับ 2 ดาวแล้วฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เอาลงไปแทน Beastmaster ได้แล้วฮะ ตอนแรกที่ไม่ได้เอาลงไปเพราะว่า 1 ดาวมันทำอะไรได้ไม่มากนะ แถมยังจะมาขโมยเลือดเพื่อนอีกนะฮะ ก็ทำให้เพื่อนนี่ตายง่ายขึ้น อ่ะ ตอนนี้ฮะ ไม่มี item ให้ครับ ผมว่าผมไปเวล 6 ก่อนดีกว่าฮะแล้วก็
Well, this has gone well now, isn't it?
ใส่เป็น Vengeful Spirit ฮะ ตอนนี้ได้เป็น Fallen แล้วรอบนี้ครับเจอกับเพียมโหดครับมาดูฮะว่าจะสู้ได้หรือไม่เพียมโหดเขาน่าจะไปทาง full ฮะแต่ตอนนี้ยัง4อยู่ และตัวเฮียมโหดครับถ้าล้วง เข้ามาไม่ถึงสาวๆฮะก็จะเสียเปรียบมากๆครับไปเลยครับ
Be ever vigilant.
Spirit Breaker ครับไปตี Terrorblade ฮะโดนงัดขึ้น ไปฝั่งเราก็
You think you can outsummon me?
ต้องการ Alchemist ฮะได้มาเป็นปีศาจอีกตัวนึงครับแลกกันไปกับ Terrorblade ของเราฮะเรียบร้อยได้แท้งตัวใหม่ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัว Windranger นะฮะทำให้ Windranger เนี่ยตีฟรีไปอยู่ตอนนี้ก็มาแล้วครับเรียบร้อยฮะรอบนี้ชนะไป ไม่เหมือนอย่างที่คิดเท่าไหร่ฮะอย่างที่คิดคือเหมือนกับพอใช้ skill ปุ๊บ one shot one kill one shot one kill <laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะปีศาจยังไม่เยอะฮะ Shadow Demon ครับมาซึ่งก่อนหน้านี้ฮะก็เผลอขายไปนะครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวสะสมกันใหม่ฮะเป็นตัวที่ไม่ได้สำคัญมากมายนะครับคือเอามาเปิดภาษาแล้วก็ทำปีศาจเพิ่มอีกตัวหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ฮะแต่ฝั่งเขานี่ไม่ได้เน้น Vigilant นะฮะเป็น Hunter สายเจาะเกราะซึ่งก็ใช้เป็น Anti-Mage ครับแทน Windranger ที่เรา
Haven't you figured it out yet?
ใช้นะฮะ Terrorblade เขาแปลงร่างครับ Terrorblade เขา1ดาวฮะแปลงร่างโดยดึงเลือดจาก
You're losing.
Drow Ranger ฮะเนี่ยฮะ
Note to self, have
ที่ผมไม่ค่อยอยากเอา Terrorblade 1 ดาวลงมาใช้งานนะมันทำอะไรได้ไม่มากเลยส่วน
throat slit.
Terrorblade ฝั่งเราครับก็ดูดเลือดจาก minion ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งฮะถ้าเลือก Anasis มาคู่กับ Terrorblade นะฮะมันจะมีโอกาสที่จะดูดเลือดจาก minion นะฮะ ไอเทมในรอบนี้ฮะเป็นหมวก Hunter คงไม่เอานะครับเดี๋ยวสุ่มกันใหม่ครับหาไอเทมให้ Terrorblade ฮะออกมาเป็น Skull Basher ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีตัวเลือกนะฮะอาจจะหยิบมาก่อนนะ จริงๆ Terrorblade ฮะมันจะเหมาะกับไอเทมที่เน้นตีเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่าง Silver Edge Butterfly หรือ Moon Shard นะฮะที่เน้นตีเร็วก็เพราะว่าเมื่อแปลงร่างเนี่ยมันจะมีระยะเวลาจำกัดนะฮะตรงนั้นเป็น buff ของ
They won't be able to deal with this.
ผสานปีศาจซึ่งมันอยู่ได้แค่4วินาทีฮะตรงนั้นต้องเร็วมากๆครับไอเทมตีเร็วนี้ก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ฮะ และตอนนี้ดูเหมือนว่า Terrorblade ครับมีแววขึ้น3ดาวนะฮะมีคนเล่นอยู่แค่นิดเดียวแต้มเราก็พอจะมีฮะเดี๋ยวอาจจะสุ่มหานะครับอ่ะรอบนี้เจอกับ Shaman เป็น Shaman ขั้น2นะฮะแล้วก็ทำเป็นกำยำกับป่าเถื่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมลง Shadow Demon ไปฮะทำไร้หัวใจขั้น2นะฮะแล้วก็มีปีศาจเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งทำให้ Windranger ฮะหลังจากใช้ skill จะ ตีแรงขึ้นฮะแล้วก็
You belong to me now.
ตีแรงขึ้นมากๆเลยนะฮะรวมทั้ง
You will never win.
Terrorblade ด้วยครับ Terrorblade นี่ก็ยังไม่ตายฮะ damage ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน โควต้าตอนนี้เหลือ3ตัวนะฮะมันก็จะเป็น Fallen 3ตัวซึ่งเราเนี่ยจะไปแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะทำแค่ไร้หัวใจเหลือแค่ขั้นเดียวโดยใส่ Spectre ฮะไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็เปลี่ยน Drow Ranger ฮะกับมิลาน่าทำให้ Hunter ก็ยังคงอยู่ฮะแต่ก็ได้ปีศาจเพิ่มขึ้นมา Terrorblade ก็จะแรงขึ้นนะ Windranger ที่ใส่หมวกปีศาจก็จะแรงขึ้นเช่นกันนะฮะแผนคร่าวๆของผมก็ประมาณนี้ครับหรือว่าไปแบบนี้ก็ได้ฮะไร้หัวใจขั้น2แล้วก็ Fallen ไม่เต็มก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับว่าตัวไหนมาบ้างรอบนี้ครับเจอกับ Shaman ครับมีเป็น Poisoner ลูก เยอะๆแบบนี้จะสู้ได้หรือเปล่าครับมา
You're not admire how stupid your optimistic they are.
ดูกันฮะ Terrorblade แปลงร่างฮะแล้วก็ตีแรงเหมือนกัน Windranger นี่ก็เพิ่งใช้ skill ครับแล้วฝั่งเราต้องการ Dazzle ฮะโดนไปนัดเดียวตายเลยฮะพันกว่าโอเคครับฝั่งเราได้ Dazzle มาฮะแล้วฝั่งเขาก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับชนะไป ผมจะพยายามเช็ค Terrorblade บ่อยๆนะฮะว่ามีคนเล่นมีคนดองไหมเพื่อที่ว่าเวลาเราสุ่มเนี่ยจะได้เจอฮะตอนนี้เป็นอาบาดอนครับ2ดาวโอเคครับตอนนี้เราก็จะได้แท้งมายืนหน้าเพิ่มขึ้นอีกตัวนึงครับพัดจะได้ไม่แท้งคนเดียวนะซึ่งเดี๋ยวผมเอาไปแทนเวนฟูแล้วกันนะฮะเวนฟูนี่ลดเกาะก็ดีแต่ตอนนี้อยากได้แท้ง <laughs> ไม่เจออะไรเลยครับ พัดครับผมว่าผมไม่ทำขึ้น3ดาวแล้วกันฮะ เรียบร้อยฮะเจอสเปกเตอร์อีกตัวหนึ่ง ลืมสังเกตไปว่าไร้หัวใจครับมันหายไปขั้นหนึ่งนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนเอาเวนฟูออกเดี๋ยวมาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะจ่อเกาะแค่ขั้นเดียวแล้วก็มีเป็นปีศาจนะวิลเลนเจอร์ตอนนี้ mana เต็มครับก็ใบอยู่นิดหน่อยฮะเรียบร้อยครับ skill ออกไปแล้วฝั่งเราต้องการตัวเทียนเบอร์เตอร์ฮะได้มาปุ๊บ
There's nothing
ก็มาแทงต่อเลยนะฮะก็โอเคฮะเข้ามาไม่ถึงตัวแนวหลังสาวๆก็ยิงฟรีไปชนะไปในรอบนี้ครับ
to stop us. We'll tear through your
เข้าสู่รอบที่ 20 ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มหาตัวแล้วนะฮะ เพราะว่าใกล้จะขึ้นเลเวล 8 ครับ ดาวเรนเจอร์ฮะไม่ทำแล้วนะครับ ผมจะทำเนี่ยฮะ Terrorblade ครับให้ 3 ดาวนะฮะ ขาดอีก 2 ตัว ดูแล้วไร้หัวใจตอนนี้ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ก็ใส่ไปขั้นเดียวนะฮะ เดี๋ยวเอาดาวเรนเจอร์ออกในตอนที่เจอมิลาน่านะครับ รอบนี้ฮะเจอกับ Legion Commander มาคู่กับภาษา Knight ตอนนี้ขั้น 2 แล้วฮะ Legion ไม่ได้ duel เลย ส่วนตัว 3 ดาวฮะเขาก็มีเป็น Chaos Knight ครับ
I don't know when to give up.
และก็ Batrider ฮะเราได้ตัว Chaos Knight 3 ดาวเข้ามา ส่วน Batrider ทำอะไรได้ไม่มากครับ รอบนี้ชนะไปฮะ นี่ขนาดเจอ Knight ขั้น2นะฮะก็ยังเจาะได้ขนาดนี้ถือว่าไร้หัวใจเราขั้นเดียวก็โอเคฮะเดี๋ยวไปเน้นทางปีศาจแทนแล้วก็เป็นฟอร์เรนแบบ full item รอบนี้ครับอยากจะหา item ที่ให้กับ Terrorblade นะฮะเรียบร้อยครับออกมาเป็น Moon Shard ครับ Black King Bar วันนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ ผมเห็นทีมสปีดฮะแล้วก็ 3 ดาวเยอะเลยสำหรับ Terrorblade ฮะถ้าใส่ Black King Bar ไปก็ไม่น่าเกลียดนะ อย่างน้อยก็ไม่โดนขัดจังหวะเวลาที่แปลงร่างแล้วนะฮะทำให้ damage เนี่ยออกมาเต็มๆ เรียบร้อยครับสเปกเตอร์ครับเป็น 2 ดาวนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยวสุ่มกันต่อฮะสเปกเตอร์มาอีกตัวหนึ่งเคลียร์ช่องกันหากใครสงสัยนะว่าดึงมาทำไมฮะดึงแล้วขายก็เพราะว่าเราดึงมาเหมือนกับดึงมาตัวที่ไม่ใช้เพื่อหาตัวที่ใช้ครับแล้วก็รีบขายไปก่อนที่จะเริ่มเข้าต่อสู้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเอาสเปกเตอร์ฮะไปแทน Shadow Demon ดีกว่า เพราะตอนนี้ฮะไร้หัวใจขั้นเดียวก็โอเคแหละ และรอบนี้ก็เจอกับ Hunter ครับ ดึงตัวมาดองกันหน่อยฮะ ดึงได้ครับไม่เสียอะไรฮะเพราะว่าเข้าสู่การต่อสู้ตัดเงินไปแล้วนะฮะทำให้ใช้เงินได้อย่างอิสระครับ ตอนนี้ฮะใส่เป็นสเปกเตอร์ฮะ Black King Bar ก็โอเคอยู่ ส่วน Terrorblade ฮะให้เป็น Cross Stun นะครับ ซึ่งฝั่งเขาก็มี Vigilance ฮะทำให้ Terrorblade แปลงร่างปุ๊บก็เลยตายไปในทันทีฮะ และฝั่งเขาฮะได้ตัวสเปกเตอร์เราไปนะฮะ ส่วนฝั่งเราฮะได้เวนฟูไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ตอนนี้ฮะ skill ของ Windranger ทำงานฮะทำให้โจมตีแบบอมตะนะฮะซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่สเปกเตอร์ฮะโจมตีพอดี skill พอดีทำให้ไม่โดน damage ฮะแต่ก็แพ้ไปอยู่ดีนะครับ ส่วนดอกเบี้ยฮะได้3บาทนะฮะถึงแม้ว่าจะมีเงิน20ในเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าเงินมันตัดตั้งแต่ตอนเข้าสู่การต่อสู้นะฮะพอเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถใช้เงินได้อย่างอิสระนะฮะแต่ก็ใช้อย่าให้ต่ำกว่า30นะเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราจะได้สูงสุดก็คือ3บาทก็คือ30ฮะ10บาทได้1บาทอ่ะเดี๋ยวจัดตัวกันใหม่นิดนึงฮะก็พยายามวางตัวให้ใกล้ๆกันหน่อยพอตัวฟอร์เล่นตายปุ๊บมันจะมี buff ครับแล้วก็มีการ heal นิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะวางยังไงฮะผมวางตัวก็ไม่ค่อยเป็นฮะวางไปมั่วๆซึ่งยังจัดไม่เสร็จเลยเข้าสู่รอบการต่อสู้แล้วฮะมาดูกันในรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าจะผสมผสมกันนะมีโทขั้นหนึ่งมีป่าเถื่อนอยู่ขั้นหนึ่งมี Shaman ขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็เหี้ยมโหดสเปกเตอร์ตอนนี้ก็ skill ฮะเก็บ Beastmaster ไปได้นะฮะเทเลเบตก็แปลงร่างฮะเก็บไปได้1ตัวและอีก1ตัวฮะเป็นพัดโอเคครับได้แทงมาเพิ่มและสาวๆก็ยังยิงฟรีอยู่นะครับฝั่งเขานี่ damage แทบจะไม่มีแล้วนะฮะมีเป็นเหี้ยมโหดซึ่งแพ้ Hunter นะฮะสำหรับผสานเหี้ยมโหด เข้าสู่รอบที่ 23 ฮะ Shadow Demon มาครับ โอเคฮะ แล้วก็มิลาน่าฮะ ซึ่งจะเอามาแทนดอร์เรนเจอร์ฮะ แต่ภาษาไร้หัวใจที่เรามีอยู่อันเดียวเนี่ยอาจจะหายไป เพราะงั้นฮะ เดี๋ยวค่อยแทนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ มีเป็นสเปกเตอร์ฮะ2ดาว 2 ตัวขาดแค่เทอร์เบดนะผมหาเทอร์เบดนะครับ เอาละครับรอบนี้ฮะเจอกับ Shaman ครับดูเหมือนว่าจะเป็นทาง full healer ซะมากกว่านะฮะเป็น healer 4ตัวแล้วก็มี summoner ฮะมีเป็นมีโป้แต่มีโป้นี่ยังไม่ 3 ดาวนะฮะก็ขึ้นเวลมาเป็นเวล 9 ซึ่งไม่มีตัว 3 ดาวสักตัว แล้วฝั่งเราต้องการตัวอาร์คมิทครับส่วนฝั่งเขาฮะได้สเปกเตอร์เราไปนะฮะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรบ้างเรียบร้อยฮะตายไป แต่ก็อย่างที่เห็นฮะยังเหลืออีกเยอะเลยฮะแนวหน้าของเราก็แทงไม่ไหวแล้วครับวิลเลนเจอร์ของเราก็โอ้โหกว่าจะเก็บได้แต่ละตัวนะฮะถ้าไม่ได้ใช้ skill นี่คือ damage จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะนี่คือข้อเสียของวิลเลนเจอร์ในตอนนี้ที่ผมเล่นนะ ครับคือจะต้องใช้ skill เท่านั้นนะถึงจะมี damage ครับและก็เรียบร้อยฮะ skill ไปแต่ไม่ได้ยิงต่อครับรอบนี้ชนะไปแบบ เกือบแพ้ แต่ก็ยังไหวอยู่ฮะยังพอได้อยู่เดี๋ยวเราจะสุ่มหาเทเลเบตครับขาดอีกนิดนึงโอ้โหสเปกเตอร์จะ3ดาวขาดอีกแค่2ตัวเช่นกันฮะแล้วก็มาอีกตัวนึงฮะสเปกเตอร์ มาดูกันในรอบนี้ฮะเป็นเหี้ยมโหดครับแล้วก็มีเป็น Poisoner ฮะ3ดาวก็มีเป็นเวนอมครับอาร์เคนมิดแล้วก็ไลท์ซิลเลอร์ซึ่งแน่นอนฮะแนวหน้าของเราน่าจะไม่ไหวแน่นอนฮะโดน debuff ของภาษาเหี้ยมโหดฮะทำให้ต่อให้ปีศาจเนี่ยก็จะโดนลดพลังโจมตีไปนะฮะแถมฝั่งเขายังถึกด้วยนะโอ้โหมันต้องไร้หัวใจมันต้องเจาะก่อนไม่งั้นก็คือสู้ไม่ไหวฮะ item ในรอบนี้ครับเดี๋ยวเลือกมาเป็น Moon Shard แล้วกันฮะให้กับเทเลเบตครับอย่างที่บอกไปฮะต้องเน้นเร็วแต่ถ้าเจอกับทีมที่แล้วทีมเมื่อกี้นะฮะมันต้องแนวหน้าหนาๆกว่านี้ครับนี่เรามีแนวหน้าแค่2ตัวเองที่เหลือก็โดน damage โจมตีได้ไม่นานก็ตายแล้วนะฮะตอนนี้มีเป็นมิลาน่ามานะฮะก็เดี๋ยวค่อยดึงมาแล้วกันนะผมไม่อยากเอาตัวลงไปวางบนสนามกลัวว่าถ้าสุ่มไม่เจอเนี่ยเราต้องขายตัวที่วางไปบนสนามหรือไม่ก็ต้องเร่งเวลนะฮะซึ่งผมไม่อยากจะเร่งเวลเลยเพราะว่าถ้าขึ้นเวล8ปุ๊บตัว3บาทครับมันจะ rate drop ลงนิดนึง ส่วนในตัวเนี่ยก็ไม่รู้จะวางไงให้มันถูกนะ <laughs> วางไกลเกินก็ไม่ได้ buff ฮะวางใกล้เกินก็โดน skill หมู่ และรอบนี้ครับเจอกับ Shaman นะฮะ Shaman วันนี้เยอะจริงๆอย่างที่บอกครับถ้าเราไปทางเจาะเกราะมันจะไม่ค่อยมีตัวที่ใช้ skill หมู่สักเท่าไหร่ฮะนี่ขนาดมีฟอร์เรนมาช่วยฮะมีลิสมาช่วยทำ skill หมู่นะฮะมันก็ช่วยได้นิดนึงและรอบนี้ฮะฝั่งเราได้ตัว Beastmaster มาครับเรียกได้ ว่าพลิกเกม
Darling, I'm just better than you.
เลยมาปาขวานทำ skill หมู่ฮะกวาดไปได้เยอะเลยนะครับชนะไป เดี๋ยวมาดูฮะว่าสุ่มฟรีปุ๊บจะเจออะไรนะฮะ
I don't need the rest of the darkness.
เอามาเป็น Specter ครับ3ดาว ก็มีผลทำให้พวกปีศาจครับเวลาใช้ skill ปุ๊บจะมีไฟออกมาด้วยฮะก็เหมือนกับเป็นโบนัส damage เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอ่ะถือว่าดีนะฮะยิ่งเจอกับ Shaman ลูกๆเยอะๆแบบนี้ด้วยนะฮะก็ skill ทีนึงก็ช่วยได้เยอะนะครับอ่ะวางตัวกันใหม่ไม่รู้จะวางยังไง <laughs> คือถ้าผมวางไกลไปเนี่ยด้านหลังก็จะไม่ได้ buff แต่ถ้าวางใกล้ไปศัตรูก็จะมาหน้าบ้านได้เร็ว แล้ว Windranger ก็จะไม่ได้ยิงฟรีนะครับประเด็นมันก็อยู่ที่ Windranger ฮะตอนนี้ก็เป็นตัวแบกอยู่ ซึ่งอ้าว Terrorblade ครับอีกตัวหนึ่งฮะจะ3ดาวครับ ออกมาเป็นมิลาน่า2ดาวฮะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวขึ้นเวลต่อไปฮะเอามิลาน่าลงไปแทนดาเรนเจอร์ฮะแล้วก็ชาโดว์ดิมอนฮะรออยู่นานละส่วนรอบนี้ครับเจอกับเทียมโหดพอยซันเนอร์ฮะมาดูครับว่าเปลี่ยนตำแหน่งใหม่แล้วก็ Specter 3ดาวจะมีผลอะไรมากไหมแต่ดูแล้วฮะ Specter น่าจะทำอะไรได้ไม่มากครับโดนผสานเทียมโหด debuff ไปแล้วฝั่งเราได้ตัว Spirit Breaker มาฮะซึ่งอยู่ในซอกเลยออกไปไม่ได้ฮะติด minion ของอเนซิทันแล้ว Windranger ดูเหมือนว่าจะโดน debuff นะฮะโอเคตอนนี้ได้ใช้ skill และก็ยิงแล้ว
You don't deal with the brutes, we'll have a problem.
ครับไลซิลเลอร์นี่ยังไงครับเลือดหวบหายไปรอบนี้เราก็ชนะไปครับ ดูฮะ damage Specter 3 ดาวนี่คือเทียบไม่เท่ากับ Windranger 3 ดาวเลยนะครับเพราะว่าโดน debuff ของผสานเหี้ยมโหดครับทำให้โจมตีไม่ออก และนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมเหี้ยมโหดถึงแพ้ทาง Hunter นะครับถ้าเข้ามา debuff ไม่ได้เนี่ยเหี้ยมโหดก็ทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะงั้นครับผมก็เลยเอาพัดไว้อยู่ด้านหน้าสุดนะให้อยู่ไกลๆหน่อยนะฮะสาวๆจะได้ยิงฟรีได้สักพักหนึ่งอ่ะมาสุ่มกันต่อครับเรียบร้อยฮะ Terrorblade 3 ดาวไปฮะเวล8ใส่ Shadow Demon ลงไปนะฮะแล้วก็มิลาน่าฮะไปแทนดราเวนเจอร์ฮะขายไปเลยครับไม่ใช้ละ รอบนี้เจอกับ full Shaman ครับส่วน Terrorblade ฮะ3ดาวก็ทำให้โจมตีตัวปีศาจได้แรงขึ้นนะถึงแม้ว่าจะไม่มีแต่3ดาวก็คุ้มอยู่ดีนะครับอ่ะมาดูกัน
Summon all the minions you want. They won't save you.
ในรอบนี้ครับปกติเนี่ยจะแพ้ทาง Shaman นะแต่ถ้าเราเล่นทีมปีศาจเนี่ยแล้วเก็บศัตรูได้แบบเร็วๆนะฮะผมว่ามันก็โอเคอยู่เหมือนกันฮะ ตอนนี้เหลือ 3 ทีมสุดท้ายนะครับมีเป็นสปิริตนะฮะแล้วก็ full เหี้ยมโหดครับโชคดีที่เราหยิบ Black King Bar นะฮะก็เวลาเจอสปิริตเนี่ยไม่น่ากลัวเลย แต่ผมว่าผมคำนวณผิดไปนิดหนึ่งฮะตอนนี้เนี่ยมันเหลือที่ว่างอยู่แค่ 2 ที่แต่ฟอร์เรนต้องการ 3 นะฮะถ้าไปแบบนี้เนี่ยมันไป full ฟอร์เรนไม่ได้แน่นอนฮะเพราะงั้นครับเดี๋ยวอาจจะต้องขาย Shadow Demon ฮะเพื่อที่จะไปทาง full ฟอร์เรนถ้าฟอร์เรนมาครบแล้วนะ รอบนี้ครับเจอกับสปิริตฮะมีเวท แล้วก็บังกรครับพักกับสนับไฟซึ่ง3ดาวเขาก็เยอะนะฮะตั้ง 5 ตัวครับแล้วมาแล้วฮะสปิริตเรามีสเปกเตอร์ใส่ Black King Bar ฮะไม่ได้น่ากลัวอะไรสักเท่าไหร่นะฮะถ้า Black King Bar ยังอยู่เวทก็ทำอะไรไม่ได้นะ และดูแล้วฮะเท
As I planned it.
เลเบต 3ดาวของเราก็ฟรีนะฮะดู เหมือนว่าเทเลเบตตอนนี้จะเป็นตัวแบก
Oh, don't look surprised.
แทนวิลเลนเจอร์แล้วนะฮะ
I'm
โดยรวมฮะวิลเลนเจอร์ใส่หมวกปีศาจฮะดูเหมือนว่าจะใช้ได้จนถึงกลางเกมนะ เพราะยังไงฮะเทเลเบตมันก็ดีกว่านะครับ มีโบนัส damage ให้มานะฮะหลังจากแปลงร่าง แต่วิลเลนเจอร์ฮะจะได้ damage ก็ต่อเมื่อใช้ skill หลังจากใช้ skill เท่านั้นนะฮะคือมันก็ดีสำหรับเกมยื้อนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยอยู่หลังสุดนะฮะแต่เทเลเบตครับ damage ดีกว่าจริงฮะแต่ต้องรอแปลงร่างนะฮะซึ่งกว่าจะแปลงร่างเนี่ยก็ต้องเดินไปด้านหน้าก่อนอาจจะโดน debuff ของผสานเหี้ยมโหดลดซะก่อนฮะแล้วก็ damage จะหายไป ส่วนไอเทมรอบนี้ฮะผมเลือกมาเป็น What Me Offering นะฮะก็มาช่วยในเรื่องของการยืนนิดหนึ่งนะฮะแต่จะให้ตัวแนวหน้าใส่ก็น่าจะไม่ได้ใช้งานเพราะงั้นฮะก็เลยให้ Shadow Demon ไประยะของไอเทมนี้ก็อยู่ประมาณ 2 ช่องนะฮะซึ่งก็ให้ Windranger เนี่ยแหละเป็นตัวหลัก อ่ะมาดูครับรอบนี้เจอกับเฮี้ยมโหดครับเป็น full นะฮะถ้าเข้ามาไม่ถึงวิลเลนเจอร์ผมว่ามันก็น่าจะพอได้อยู่ฮะและสเปกเตอร์ครับ skill แล้วฮะอบจนไปไม่กี่ทีก็ตายฮะต่อด้วยแอคครับยังไงฮะเรียบร้อยไป มาดูทางขวาเทเลเบตที่โดน debuff ลดพลังโจมตีไปฮะตีไม่ออกครับ damage ไม่มีเลยแต่ไลท์ซีเลอร์ของเขาก็ตายไปแล้วฮะเหลือแค่เวนอมซึ่งทำอะไรไม่ได้ฮะชนะไปในรอบนี้ครับกำจัดไปเลย ส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมสปิริตนะฮะแต่สู้กับเฮียมโหดอยู่ซึ่งเฮียมโหดนี่มีผสานเคลือบเกตนะครับลด damage ของผสานเวทได้เวทที่เขาเล่นก็เป็นเวทขั้นเดียวฮะไปหักล้างกับผสานเวทได้ฮะเรียบร้อยฮะผสานเฮียมโหดชนะไปส่วนเราก็ชนะไปโดยปริยายฮะคิดว่าน่าจะชนะแหละเพราะว่ามี Black King Bar นะฮะแล้วก็อยู่ที่สเปกเตอร์ด้วย ซึ่งนอกจาก Black King Bar ฮะก็จะมีผสาน Vigilance ฮะแก้ทางสปิริตได้ค่อนข้างดีนะครับ skill ทีก็หันทีหันทีนะฮะวันนี้ก็อยู่กันกับวิลเลนเจอร์หมวกปีศาจฮะโดยรวมก็ใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้ดีมากมายนะครับพอท้ายเกมปุ๊บเทเลเบตหรือสเปกเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวแบกมากกว่านะฮะตัวแบกมากกว่านี่ก็คือถ้า 3 ดาวเท่ากันนะแต่ถ้าสเปกกับเทเลเบตเนี่ยไม่ 3 ดาวนะฮะ damage ของวิลเลนเจอร์ก็ดีกว่านะครับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ